มาแล้วหลายแรกโอ้โห โหภาพสวยใช้ได้ แต่ปรับภาพไม่ได้วะคนดู ปรับภาพไม่ได้วะ ปรับภาพไม่ได้วะคนดู โอ้ เชี่ยวตายปรับภาพโลเล่นแม่งเลย เชี่ย ภาพไม่เฟี้ยวเลย ไม่โดนเปิดก่อนตลอดเลยวะ โดนคาโซน เหลืองนี้ Are you เสียแรกมาแล้วเว้ย เอ้าแม่งบวกต่อ ก็ที่เราต้องคิดถึงใคร หรือเล่นผ้าคอตตอมเดี๋ยว คอตตอมก็จะดูเงาเงานิดนึง คอตตอมก็จะดูเงาเงานิดนึงตัวละครที่ผมเล่นก็คือตัว SS นะคอนโดก็คือหาได้จากการเปิดกล่องนะที่ผมเปิดกล่องได้นะ โอกาสมันเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะแต่ก็คือมันยังก็มันก็ยังเป็นโอกาสมัน 5% อะ แต่มันก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์อะเข้าใจปะ แต่ ไหวเปล่าน้องชาย พิมพ์อะไรบอกวะไม่ได้พิมพ์เนาะ ก็ที่เราต้องคิดถึงใคร สักคนที่จากไป มาแล้วเว้ย
เล่นเซิร์ฟอะไรมาเล่นด้วยมา
ไม่เอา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 
เห็นนั่งอยู่คนเดียวตั้งนานละ อ่ะ
ทำคลิปอยู่เบาๆ
เซิร์ฟเลยเซิร์ฟเลย เอาทำคลิปเซิร์ฟเลย
เบา The NVT อ๋อ ก็ที่เราต้องคิดถึงใคร เอาสักคนที่จากไป เชี่ยตั้งโล่มึนยังวะ เอ้นักฆ่าหน้านิ่งมะเนี่ยอาเชีย โอ้โหไม่ตาย เชี่ยรอดได้ไงวะ ใครเห็นก็ว่าตายแต่ไม่ตาย ใครเห็นก็ว่าตายแต่ไม่ตาย เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม ก็ที่เราต้องคิดถึง มาดิ เชี่ยทำไมมันใส่เซตอะไรวะทำไมมันถึกจังวะ เชี่ยถึกจริงนะเดี๋ยว แปลกแปลก แปลก ใช่เปล่าวะ S บวกเหรอวะ มันใช่เหรอมันใช่เหรอ ใช่เหรอหึ เอาแนวตั้งเหรอ เค ฟรีแลนซ์ไหนสัตว์ ฟรีแลนซ์เหรอฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ ฮะ ทำไมมันถึกจังวะคอนโด แปลกแปลก แปลกแปลกแปลก แปลกแปลก แปลกแปลกแปลก อันนี้ ขยันเข้าขังบ่อยซะด้วยดิ เช่นไรเนี่ย โอ้ย โห มึงเล่นถึกไอ้เชี่ยไม่ใช่กูอะ ยิงหัวทุกเม็ดเนี่ย เชื่อกูไม่อัดคลิปด้วย ลีลายังวะ ลีลาจริงลีลาจริง สัก มึงโกคูจริงปะเนี่ยไอ้สัส เชี่ย มึงก็เล่นถึกเกิน เล่นดีๆมึงส่วนดิมึงส่วนดิไม่ส่วนกูนิดนะอีดอก พ่อมึงเล่นถึกจังวะ เล่นถึกจังอ่ะ อาฮ่า อีดอก มาครับมาดูคือว่าผมเห็นผมจะนอนแล้วแหละแต่ผมเห็นโพสต์นี้นะ มันโพสต์ว่าหา11 SS บวกนะครับผมหาบวกมีแต่พวกตกปลาพวก fishing hook มาครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปหาเลยแล้วกัน ฮะ อยู่ด้วยอยู่ด้วยโอเค โอเคมาครับ โอเค พวก fishing hook พวกซิ่ง hook มาครับมาดู เรื่องเป็นเพื่อนมันซะหน่อยดีฟ่า มา โอ้โหผมต้องปรับภาพโลว่ะไอ้เชี่ยแสงเยอะเกิน โอ้โห เชี่ยปืนเหี้ยแสงแสบตาชิบหาย โอ้โห หาหนึ่งข้างในด้วยมาดิ แสบตาจัดเลยปืน มาดิ อะไรวะ ไม่ตาย ไม่ตาย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โห ไม่ตายว่ะคนดู ไอ้ชี้อ่ะ เหลือ30ป่ะ โอ้โหคนดูไม่ตายอ่ะไอ้สัสเอ้ยคนดูไม่ตายจะไปล่ามัน โอ้โห คนดูเชี่ยเหลือเซตสุดท้ายละ โอ้โหจะไปล่ามันแม่งไม่ตายแม่งแดกเซตให้เลยงี้ เซตท้ายแล้วคนดู มา ขอแก้หน่อยดิวะ ไหวไหวไหวไหมเนาะ มันก็ไม่เท่าไหร่ เราพลาดเองเราพลาดเอง ปืนมันแสบตาคอนโดเฮียนี่ปรับภาพโลเนี่ยสัตว์เซิร์ฟแม่ง FPS เยอะเกินบางที แม่งวัดตอนส่วนอย่างเดียวเลยวะไอ้เชี่ยไม่ดันละ ไม่ดันละคุย โอ้โห ดันไปแล้วโดนดักอย่างเดียวเลยวะคอนโดไม่อยากดันหรอก ดันไปแล้วมันหนีตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ย ขยันหนีด้วยอ่ะ โอ้ยเหี้ยเหนื่อยเว้ย โอ้โห โอ้ย เว้ย เหนื่อยไหมคอนโดเฮีย เชี่ยเอ้ยคุย ปืนก็แสบตาชิบหาย โอ้ไมเกรนจะแตกอ่ะ โน เชี่ย เซตเดียวมันตุ๊ดอะไรขนาดนี้วะ เชี่ยปืนแสบตาจัด ไม่ดันเลยอ่ะเหนื่อยด้วยอ่ะ มันเล่นวัดตอนชัวร์กันไปอ่ะที ไม่ดันมาแล้วนะใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก็ดันกลับไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่ากูจะไม่ได้คืนแล้วสัตว์ แต่ก็ถึกจริงนะคอนโด แม่งกว่าจะวัดอ่ะไอ้เชี่ยปวดมือจัดเลย มา ได้คืนละ ขอแก้หน่อยขอแก้หน่อย แสงแสบตาจัดเลยนะคอนโดนี่ขนาดปรับภาพโลนะเนี่ย นี่ขนาดผมปรับภาพโลนะเนี่ยไอ้เชี่ยคอนโดยังขนาดเนี้ย โอ้ ดูทรงนะนานวะเนี่ย กดวิ่งไม่ติด มันก็วัดตอนชัวร์เกินไปบางที โว้ยกูไม่ดันแล้ว เล่นกับชิ้นนี้ไมเกรนกูจะแดก ดูเล่นกับแม่งไมเกรนผมจะแดกจริงๆนะเว้ย ดูแม่งไม่ดันเลยอ่ะไล่ไปผมดันให้มันมันไม่ดันให้ผม เชี่ยเหนื่อยด้วยอ่ะไล่ผมไล่ คนไล่ก็เหนื่อยเป็นนะเว้ย โอ้ย ดูผมเหนื่อยวะ ไอ้เชี่ยผมเหนื่อยวะ ผมเหนื่อยวะดู โอ้ ว่าตอนชัวร์อีกแล้ว อยากไปตั้งโล่หน้าข้างหน้าได้ป่าวะ เชี่ยมาดิวะ มาดิวะ ผมเหนื่อยอยู่โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมพลาดเอง เชี่ย